เป็นที่รวมคนคนเข้าออกเห็นแล้วก็ปากต่อปาก
เป็นแหล่งเรียนรู้อะเนาะตรงเนี้ยคือเป็นจุด
เราก็ไม่ต้องลงทุนเลย เราใช้ตัวแพ็กเกจโตกค่ะเพราะมีคนทำเราก็เอาตัวนี้มาเป็นทุนตั้งต้น มันเริ่มทีละสองเบอร์10 12 14 16 18
นี่เวลาที่หนูเขียนหนูเขียน10ถึง
20เลย
20
ตรงนี้เราทำจริงๆแล้วมันมีใหญ่กว่านี้ แต่เราทำ10 นิ้วราคา650ค่ะ
ถึง20 นิ้ว
20 นิ้วจ้ะ
9ถึง605เวลาหนูเขียนความหนูเขียน
หนูขออนุญาตหยิบ
เสร็จ3 วัน 3 วัน เล็กสุดนะคะแล้วถ้าใหญ่สุดกี่วัน
อ๋อเล็กสุดเนี่ยเราจะทำอยู่ที่ประมาณ1 วัน
ส่วนใหญ่เฉลี่ยเนี่ยสมมติถ้าหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังยังไม่ได้วางทีมเยอะเราใช้ต้นทุนแล้วเราก็มาซื้อแล้วคนสั่งโดยท่านผอนี่แหละเป็นผู้สนับสนุน โดยน้องธิดาแล้วก็ท่านอาจารย์
กสบ
กศน3ใช่
กลุ่มเป้าหมายว่า
ลอง
อะไร
แหลมๆเนี่ยมันสีขาว
เดี๋ยวต้องไปซื้อโพรามอ่ะมันไม่มีเนี่ย
อาจารย์นะพกมาเปล่า
เสียบๆเนี่ย
อ๋อที่
ทำกันอยู่
แล้วนอมมี ไอ้แหลมๆในนั้นมีไหม
ไม่มีเหล็กแหลมไม่มีให้ไอ้นาไปอันนึง
อ๋อไอ้นาไปอันนึงเหรอ
เออเขาไปทำที่บ้าน
ที่ซื้อไว้อะ
ในอนาคตกำลังมองว่าเราจะทำ
ก็ซื้อไว้กับบ้านใครบ้านมันไงคะอาจารย์
เพราะว่าบางทีถ้าเขาลงมานอนกับเรา2 1 คืน 2 วันเนี่ย เป็นทริปเลย
แล้วเราเจาะที่ไปแบบ
ตอนนี้
ตรงข้ามก่อน
ตอกดีมากเลยค่ะรูใหญ่ไอ้อันใหญ่
ก็เลยมาแต่ขอเรื่องของ
อันใหญ่ตอกดีมาก
แล้วก็เรื่องตอนนี้กำลังทำโต๊ะสวด
ไม่ได้จบครูนะคะ
จบครู จบสังคม
จะสอนจริงๆสอนสังคมใช่ไหม
สอนวิทย์
ไม่ ดูท่าตอกแล้ว
สอนวิทย์แก่การงานเอาได้หมด มันต้องให้เข้ามุมอ่ะ
ต่อมาก็คือเป็นของเรื่องของงานเนาะ
อันนี้จะเกแล้ว
ใช่ค่ะเบี้ยวเลยค่ะ
เนี่ย
ทะลุไหมคะอาจารย์ ถ้าอันใหญ่ทะลุนี่ยุ่งเลยนะ
กลัวมาก
มันก็ต้องใช้กำลังมันเหมือนงานผู้ชาย
ครับ
นี่นะแต่ทำแล้วก็ ที่นี่เขาเก่ง ทำกันได้หมดอ่ะ เสร็จแล้ว
อาจารย์อีตรงขานี่เขาเรียกตอกอะไรเนี่ยที่เอาหวายใส่อย่างเงี้ย
อ๋อทำขามัน
หวายทำอะไร
เอาไว้ทำขา ทำไปเลยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เวลาสอดเนี่ย จะสอดยากนะ
สอดไหน
สอดเนี้ย
ใช่เวลาวนเวลา
อันหนึ่งก่อน
วงเล็กวงเล็กมันจะอยู่ตรงนี้
อันนี้มันอยู่นี่
อันนี้เราก็
ไม่เกี่ยวกับอันนี้
สวม
เดี๋ยวเวลาขึ้นสอดยาก
เดี๋ยวมันจะตอกยาก
เอาอันนั้นมาอันที่วนแล้วอ่ะ
มันจะเสร็จค่ะ
อันโน้นอ่ะ
ทำไมไม่เอาอันที่เสร็จแล้วอ่ะ
อันที่เสร็จแล้ว
เออ
อันนี้ไม่เจาะ
เฮ้ยพี่บุ๋มเจาะ พี่บุ๋มไม่ได้เจาะข้างล่าง
เอาหวายเอาหวายเขามาก่อน
นี่ป่ะ นี่ป่ะ
เออ
ทะลุ ได้ยินเขาก่อน เฮ้ยทะลุ ถ้ามันเบี้ยวพวกมันจะทะลุ พี่
พยายามที่จะใช้เงินตัวของกลุ่ม อันนี้หลุดอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้ของดีเลยไงคือต้องพูดเลยสมมติคุณลงทุน50,000เนี่ยคุณทำทีเดียวจบเลย ทีนี้คุณไปทำได้ตังค์มา
เอาไปปะ
เอาไปแก้ไขเอาไปเปลี่ยนไอ้ตัวนี้มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าเราทำเดิมมาจากของเก่า
อันนี้ต้องใช้เหล็กนำตะปูก่อนนะคะ
ใช่
อันนี้ใช้เหล็กนำตะปูก่อน
คุณเชิญพันธุ์เราพี่ดวงไปเข้าฉากได้ไหม
แล้วก็ อันนี้
ดวงบังอย่างนี้ไม่บังไม่บัง
เนี่ยมันก็เสร็จแล้ว
บุ๋มมางี้ก็
ตรงนี้เสร็จแล้วแล้วเราก็เอาฐานมา
ฐานอยู่กับจานนะ
ไม่ใช่หรอก
น้าแดงกับโปยเต็มเลย
ขอเหล็กแหลม
อันนี้เราต้องต่อเดี๋ยวร้อนไม่ได้
เวลาต่อ
เราก็อย่าไปเห็นอย่างนั้นดิ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ดวงขึ้นเลยอ่ะอันนี้ ให้พี่ขึ้นเลยป่ะ
ไม่ต้องอันนี้ไปขึ้นอันนี้มาต่อขึ้นไปเลยเนี่ยขึ้นนั้นไปเลย อันนี้ก็แค่ เหมือนกันละ
ไอ้
เพราะว่า
ไอ้กระดาษเทปกาวค่ะเทปกาวอยู่ไหนจ๊ะ
เดียวพอ เป็นใจก็พอ
อาจารย์เนี้ยวขอเจ้าแห่งไอ้นี่ เจ้าแห่งขนมปังเดี๋ยวจะไปเรียนแก
มาเร็วเอาเล่นมา
แต่เดี๋ยวนี้ทำเป็นแบบนี้ละใหญ่ๆเลย
เนาะ
ข้อดีมัน
พี่เอาแผ่นใส่ก่อน
ค่ะแล้วก็
พี่เอาแผ่นใส่ก่อน
ใช้อึด
สาง่าย
เรียกน้ำล้างได้
มันไม่กินลาไงนะ
ไม่ต้อง
อีลูกที่เราทำอยู่ไหนล่ะ นี่แหละอ๋อ บุ๋มเป็นไงบ้างบุ๋ม
เข็ม
ดีขึ้นแล้ว
ประมาณนี้
ยามาเข็มเลย
มี
ใช่ไหม
ประมาณนี้
เอาอะไรต่อ
มีต้องมีตะปูเข็ม อันนี้ก็คือวัดตาม
ใจไม่คม
ก็จะใช้มีดเลื่อยอะค่ะ
ใช่ไหมที่เราทำไว้
ต้องตัดให้เท่ากับขอบเนี่ยขอบเนี่ยวัดให้ได้
อะไรนะคะ
เพื่อประมาณนี้ค่ะอาจารย์
ตัดเลย
โลด
ที่มันอยู่ตรงนี้แหละ
มีดเลื่อยอะ
เอามานี่
นิดเลยมานิดนึงค่ะอาจารย์เลยมาเซ็นไปเรื่อย
เข้าฉาก
ตัดไม่ได้ไอ้นั่นอะพี่โรดไอ้นี่ใบเลื่อยอะเรียกอะไร
มาขอ
ใช่แล้วค่ะประกบอีกทีนึงใหญ่ไปด้วยค่ะอาจารย์ใหญ่ไปเอาออกอีกเซนนึงเสร็จแล้วเราก็มาวัดตัวเนี้ยค่ะ
ขอใบนี่ค่ะ
ผ้ากันมันมีตัวต่อแบบนี้ต่อได้
มันต้องใช้มา
เราให้ได้7 รอบ พอเราได้7 รอบปุ๊บเนี่ย
ตรงนี้ต้องต่อก่อน
เราก็จะมาร้อย
พี่ตุ๊กทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่า
โอ้ย
แหนกเริ่มต้นเลยเนี่ยคุณโลด
ตัวจะไม่ไหวเนี่ย
ของเราลูกขนาดนี้เราไม่หยดใส่ผลไม้
ร่างกายเรา
เพราะว่าเดี๋ยวมัน
อาจารย์
อาจารย์
เท่าไหร่คะ
อันนี้มัน10 นิ้ว290
ไม่ใช่นะคะความสูงเท่าไหร่คะอาจารย์
มันความกว้างค่ะว่าความกว้าง10 นิ้ว
แต่สูง
กว้าง10 นิ้วก็มีขนาดกว้าง10
อาจารย์
อันนี้กี่นิ้ว12เหรอ
อันนี้เป็นเลี้ยวหนูจะตัดอันนี้ให้
14 นิ้ว
อันนี้10อันนี้10อันนี้12
16 18 20
อันนี้18
20 22 24
เป็นแค่
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลหนึ่งแล้วก็ไอ้เส้นพลิกพอทำจะเสร็จอยู่แล้วต้องมาคลายเส้นโอ้โหบ้า
ไม่เส้นนู่นแหละค่ะ
เพียงค่ะ
อันนี้ชั้นที่4แล้วเนาะ
ใช่
อันนี้อีกอันนึงข้างบนชั้นไหนวะอันบนเราก็ทำไว้แล้ว ไอ้ไก่ก็ทำสวย
เดี๋ยวยอหนู
เมื่อวานเราขึ้นชั้นที่4มา
ที่ไก่ลังทำมาแล้ว
มันเล็กไปไหมแล้ว
20 นิ้วอันนั้น
อันนี้เล็กอันนี้เล็ก
อันนั้น18ไอ้น้องต้องใช้20ต้องใช้อันนี้ อันนี้20สำหรับกับข้าวอะไรเงี้ยยกไปยกมา
สองคนนี่นะ
สองคนเนี่ยไปเลย
เรามีความที่
มันจะมาแนว มัน
เหลือ น่ะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งเนาะที่แบบว่า ทำให้เรา
ไปมั่งละแมว ไปเออเอ๊
ใช้ตะปูเปลืองมากเลยนะคะ
ได้ทำไมวันนี้ใช้ตะปูเปลืองบอกผิด
ตอกไม่ตรงจ้ะ
สวยแบบนั้น
แล้วเมื่อยก็หมอคอยจ้องสวมรอยคนละร้อย
แก้วถ้าหอยแครง
ไปไหนไปปลาโลมา
หอยแครง มันแพง ของถูกไม่มี
ใกล้ทะเลก็จริงแต่
มันก็บอกแล้วว่าหอยแครงมันก็แพงอยู่แล้วไม่ใช่หอยตรงๆอะหอยตรงๆเยอะ
ไอ้แต่แท้
ทะลุ ถ้าไม่ได้ขาเนี้ยเปี้ยงทิ้งไปเลย
จริง เอาเหล็กแหลมอะจ่อมา
เขาไม่ได้เปิดเสียงเขาเปิดแต่ภาพ
เขาจะเน้นเรื่องตัวนี้นะ เน้นให้เข้า
นี่ช่างภาพบอก
ขาย
ถูกใจฉันฉันไม่ตัด
ขาย
ทำมานี่ได้กี่อันแล้วคะ
โอ้โหได้หลายแล้วค่ะ
เยอะนะตอนแรก
ประมาณ ออเดอร์ก็มีคนสั่งมาอีกค่ะแล้วก็อีกหก
พี่คะเมื่อก่อนนี้ตรงนี้มันเปิดเป็นอะไรบ้างคะ
ตอนแรกเปิดเป็นอสมเอาอีกแล้วอสมซึ่งดูแลกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ แล้วเราก็รวมตัวกัน โดยที่ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมาจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้ เราก็มีเรื่องของภูมิปัญญาเข้ามาด้วยเรื่องของในเมื่อเราเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของร่างกายปวดเมื่อย เราก็เลยมองหาภูมิปัญญา เราก็เลยแช่มือแช่เท้าพอแช่มือแช่เท้าเสร็จเนี่ยเราก็มองว่าชุมชนเรามีของดีก็คือไพลเราก็เลยใช้ไพลเนี่ยมาพัฒนาเป็นน้ำมันไพลสด เริ่มแรกเลยเนี่ยน้ำมันไพลสดก็มาจากกศนอีกเช่นกัน ซึ่งสนับสนุนว่าทางชุมชนต้องการอะไรเรามองแล้วว่า ชุมชนเนี่ยเรามีกลุ่มผู้สูงอายุเราก็เลยมองว่าน้ำมันเนี่ยน่าจะมาดูแลผู้สูงอายุได้ คือการทำใช้เอง หลังจากนั้นดีใช้ดีบอกต่อ ก็มีคนมาถามซื้อ เราก็เลยพัฒนาโดยกศนมาพัฒนาเรื่องของ สูตรเพิ่มขึ้นค่ะ เราก็เลยได้ออกมาเป็นน้ำมันไพลสดบ้านตาประกำค่ะ และอีกส่วนหนึ่งการพัฒนามันก็ต่อยอดเรื่อยๆ โดยสถาบันราชภัฏจอมบึงที่เข้ามาเรื่องของ ผงแช่เท้าคชาฟู่อะค่ะที่นี่นอกจากเราใช้ไพลสดหรือว่าสมุนไพรสดเนี่ยในการต้มแช่มือแช่เท้า เราก็เลยคิดว่าถ้าคนกลับบ้านเนี่ยน่าจะมีเรื่องของเป็นผงๆเอาสามารถเอาไปทำที่บ้านได้สำหรับสะดวกด้วยพกพาไปไหนก็ได้ แค่มีน้ำอุ่นน้ำร้อนเราก็สามารถที่จะใช้แช่เท้าเพื่อบำบัด แล้วก็เป็นการปรับสมดุลของร่างกาย แล้วก็เลยมีผงคชาฟู่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวในกลุ่มนี้ และส่วนหนึ่งนะที่เราต่อยอดมานะคะที่มาเกิดเป็นกลุ่มขันโตก <laughs> ขันโตกว่าโตกนะคะก็คือกศนเนี่ยก็ลงมาอีกเช่นกันว่าทางกลุ่มเนี่ยต้องการอะไรในเมื่อเรารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าที่กลุ่มต้องการอะไรทีนี้เรามองว่าของเราเป็นแหล่งเรียนรู้เรามีเรื่องของการบริการเรื่องของการทำอาหารเรื่องของการทำขนมไทยเราก็เลยมองว่าโตกนี่น่าจะเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะได้ใช้แล้วก็โชว์ได้ด้วยเราก็เลยใช้ตรงนี้หามาคิดกันว่าในกลุ่มเราอะ11 คนมาเริ่มทำกันว่าเราน่าจะทำโตกนะตอนแรกเลยที่เราทำโตกเนี่ยเราก็ มอบคืนให้ชุมชนเพราะว่าเราจะต้องใช้ร่วมกันนะคะพอตอนหลังมีคนมาเห็นเราเป็นแหล่งเรียนรู้เราเปิดคนเดินเข้ามาเห็นชอบขอซื้อก็เลยได้โอกาสของเราได้ขายแล้วเราก็เอาเงินส่วนนั้นเนี่ย มา ซื้อโตกเพื่อมาทำต่อยอดอีกค่ะตรงนี้เราเลยไม่ต้องลงทุน เราใช้ทุนที่กศนลงให้
เราจัดสรรปันส่วนให้กับสมาชิกยังไงคะ
ตอนนี้นะคะเราเพิ่งเริ่มเรียนตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเรียนได้ประมาณสัก1 เดือนแต่ว่างานมันรู้สึกว่าตอบโจทย์เราก็เลย มาคิดกันนะคะว่าเราทำตัวนี้เสร็จแล้วอะเมื่อคืนตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็มีการปันผลเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในร่มของคชา งานทุกอย่างเราใช้เงินของกลุ่มเนี่ยมาบริหารจัดการนะคะเราก็เลยมองว่าตรงนี้เราทำเสร็จแล้วเนี่ยปันผลสิ้นปีเนี่ยเราก็จะปันให้โดยที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยเราจะให้ 60% แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การประชุมของกลุ่มด้วยนะคะเป็นการตกลงในกลุ่มอาจจะไม่เหมือน ที่อื่นของเรานี้ใช้ของเรา ตกลงกันเองบางที่อาจจะ 50% สำหรับผู้ที่ถือหุ้นแต่เราให้ 60% สำหรับผู้ที่ถือหุ้นแล้วอีก 20% นะคะ ส่วนหนึ่งของคนที่มาทำเนี่ยเราจะให้ลงชื่อค่ะเพราะว่าทุกคนลงเวลาไม่เท่ากันบางทีคนนู้นไปนี่คนนี้ไปนั่นแต่ถ้าเราทำตกเนี่ยทุกคนมาสวมได้เลยดวงใจทำสมมติว่าทำอยู่อย่างเงี้ย แล้วคนมาก็ทำต่อได้เลยเพราะมันเป็นภาพเป็นของมวลรวมของเราแต่มาลงเวลากันไว้ลงวันที่เราจะรู้เป็นชั่วโมงทำเมื่อไหร่เสร็จสิ้นเมื่อไหร่แล้วเราก็มารวมเป็นตัวเงินเฉลี่ยจ่ายให้กันค่ะเป็นการ ดูแลกันตรงนี้เมื่อสิ้นปีแต่ว่าคนที่ทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคิดกันอีกทีเพราะมันเพิ่งเริ่มเราจะมองว่าเดือนหนึ่งถ้ามันมีออเดอร์เยอะๆเนี่ยเราสามารถปันกันเลยได้ไหมอีกส่วนของผู้ที่ถือหุ้นเราจะไปปันสิ้นปีค่ะประมาณ
การจำหน่ายยังไงบ้าง
จำหน่ายช่องทางค่ะเราก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่กนิกาตรงนี้เราตั้งให้เป็นประชาสัมพันธ์กลุ่มซึ่งผู้ใหญ่กันเนี่ยเขาจะถนัดในเรื่องแล้วก็เรื่องโซเชียลแล้วเราเนี่ยก็ ใช้ในเรื่องของการ เป็นแหล่งเรียนรู้บอกต่อเปิดช่องเฟซช่องไลน์แล้วแต่ประชาสัมพันธ์จะสามารถประชาสัมพันธ์ให้เราได้ค่ะ
ขอชื่อกลุ่มด้วยค่ะ
ค่ะก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคชาบ้านเจ็ดเสมียนตรงนี้เราทำเป็นภาพรวมของตำบลเลยค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มอะไรคะที่เพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวให้
คือตอนนี้ก็มีการจำหน่าย
มีการจำหน่ายค่ะ
กลุ่มไหนที่
ที่ไหนบ้างคะ
จำหน่ายที่ไหน
คนที่มาดูก็คือเดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยชื่อนะชูเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คอยดูแลสนับสนุนชุมชนว่ามีอะไรขยับขับเคลื่อนมั่งเขาก็จะเข้ามาช่วยดูแลแกก็เลยมองว่าโตกเนี่ยน่าจะไปอยู่ไปมอบให้วัดสนามชัยก็เลยเหมาไปหมดเลยเหมาไป9โตกเหมาไป9โตกนะคะแล้วเราก็มีคนมาเห็นชอบประธานพรทิพย์อินทปัตก็มาเห็นบอกเอ้ยสนับสนุนให้ดีกว่าก็เลยช่วยอีก5โตกตอนนี้นะคะที่เริ่มทำได้เดือนกว่าๆเนี่ยแล้วก็มีชาวบ้านที่แวะเวียนเข้ามาดูเนี่ยก็จะสั่งคนละโตกแต่เขาก็จะบอกขนาด บอกของที่ใช้สำหรับตัวเองบางคนบอกขอ16เพื่อไว้นั่งทานข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ขายในส่วนนี้ ก็จะมีออเดอร์มาเรื่อยๆ
ขนาดมีตั้งแต่เล็กถึงใหญ่นี่กี่นิ้วตั้งแต่กี่นิ้วถึง
เราเริ่มตั้งแต่10 นิ้วที่10 นิ้วนะคะแล้วก็มาเริ่มทีละ2เบอร์10 10 10 12 14 16 18และ20สูงสุด20 นิ้วก็จะเป็นโตกใหญ่นี้ค่ะ
ขายยังไงอะคะ
อันเล็กเนี่ยเราก็จะ ขายที่ราคา290ค่ะอันเล็กเลยนะคะ แล้วใหญ่สุดเลยก็เราจะขาย650ค่ะประมาณนี้ซึ่งเราถามว่าของเราแตกต่างอย่างไรนะคะเราพัฒนาโดยที่ว่าถ้าเกิดเราทำเนี่ยเราจะมีแค่ตรงนี้นะคะกี่พันสามห้ารอบแต่นี้เราจะพันเพิ่มขึ้นแล้วเราก็มาพันตีนให้มันสวยงามดูตัวอย่างได้ เนี่ยจากเดิมเนี่ยเราก็จะมีแค่5เส้นเราก็จะพันให้ดูสวยงามแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ด้วยเมื่อที่สอนที่อาจารย์สอนไม่มีทางกลุ่มก็เลยมาพัฒนาต่อยอดให้มันเกิดให้สวยงามแล้วก็เหมาะสมกับราคาค่ะมันก็เลยดูแตกต่างจากที่อื่นนิดหน่อย
วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเป็น อะไร
เป็นหวายพลาสติกค่ะหวายพลาสติกเนี่ยเป็นหวายเทียมซึ่งเรามองว่าการใช้งานประโยชน์การใช้สอยเนี่ยอึดทนแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่มีเชื้อราสามารถรักษาล้างง่ายทำความสะอาดง่ายแค่เราฉีดแว็กทำเคลือบเงามันก็จะอยู่เป็น10 ปีเลยค่ะ
อ๋อครับกลุ่มนี้เรามีการส่งเสริมสนับสนุนยังไงบ้าง
คือสกด.อำเภอโพธารามนะคะได้งบประมาณจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ใน การจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนนะคะทีนี้ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เราได้ประสานสัมพันธ์กันมาแต่ดั้งเดิมนะคะโดยครูกศน.ตำบลเราเนี่ยได้มาจากกิจกรรมในส่วนอื่นๆนะคะได้ส่งเสริมอาชีพหรือจะเป็นบ้านหนังสือชุมชนให้กับชุมชนแห่งนี้แล้วนะคะเราก็ ครูก็ได้มีการสอบถามความต้องการของชุมชนนี้ว่าเราต้องการส่งเสริมอาชีพด้านใดนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าชุมชนนี้อยากทำขันโตกนะคะครูดาก็เลยบอกว่า เอาขันโตกมาลงกลุ่มนี้ดีกว่าค่ะผอ.เพราะว่าเผื่อจะมีช่องทางในการจำหน่ายได้นะคะ ก็เราก็ประสบความสำเร็จเกินคาด เพราะชุมชนมีความสนใจแล้วก็สามารถจะนำไปจำหน่ายได้นะคะ
การทำนี่นานไหมคะ
ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะคะก็คืออันเนี้ยเราคิดว่าชุมชนแห่งเนี้ยพอได้กิจกรรมอันนี้แล้วเนี่ยเราว่าอย่างน้อยเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะคะ ชุมชนทุกคนในชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มจากการทำชิ้นงานนี้นะคะ แล้วก็เราถือว่าเรา ก็ประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรม ชิ้นนี้ด้วยค่ะ
เสริมนิดนึงนะคะ อันนึงเนี่ยถามเวลาว่าใช้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนด้วยค่ะ อย่างเมื่อ 2-3 วันเนี่ยนะจากที่เราขายหมดไปแล้วเนี่ย คนเขาก็เริ่มสั่งพอไม่มียอดก็ปรากฏทำกันจนถึงตี 1ตี 2เลยค่ะ <laughs> อดนอนกันเลยล่ะนะคะ
คือตอนนี้ไม่พอขายว่างั้น
ใช่ตอนนี้ไม่พอขายแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถเวลาคนมาดูงานนะคะ อันนี้เราใช้แบบตกแต่งบูธเวลาเราออกงานนะคะ มันเป็นอะไรที่เป็นของไทยๆอะค่ะพอเรา
ก็คือหนึ่งเอาไปตกแต่งบูธสองเอาไปใส่อาหาร
ใช่ใส่
อาหารไทยอะไรเงี้ย
ใช่นั่งทานกับพื้นง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะทานคนเดียวแล้วก็เรียงอาหารนั่งทาน
กลุ่มไหนครับที่เขาชอบแบบเนี้ยก็คือหมายถึงว่ากลุ่มชาติพันธุ์
อ๋ออันนี้ถ้าจะพูดจริงๆแล้วมันก็เหมือนกลุ่มบ้านๆเรานี่แหละ
หลากหลาย
ยกตัวอย่างก็เหมือนอย่างเราเนี่ยบางทีแหมนั่งโต๊ะอาหารมันก็ดูเหมือนเนาะ VIP ไปเราอาจอยากจะสบายๆแบบบ้านๆเราก็จัดอาหารของเรามาโต๊ะนึงเราก็นั่งวางทานคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มันดีสำหรับตอนเวลาเราไปทำกับข้าวถวายพระอะค่ะ ยกเป็นชุดๆไปเลย แบบว่าพระองค์หนึ่งโต๊ะหนึ่งพระองค์หนึ่งโต๊ะหนึ่งอย่างนี้ก็สะดวกนะคะพระก็ไม่ต้องมานั่งจับกลุ่ม ไม่ต้องนั่งเป็นวงท่านก็ฉันแบบสะดวก ค่ะ